ครับ USS JFK โห เฮ้ย หนึ่งในสองลำที่ถูกขายไปในราคาหนึ่งเซน ก็ต้องหมดชีวิตไปแล้วนะครับ ถูกขายให้กับบริษัท ที่จะต้องเอาไปตัดเป็นชิ้นเป็นอันเป็นเหล็กครับผม อดเลย อดเลย
อืมเวลาออกออกมาจากไหนนี่ออกมาทีเดียวกันกัน
ออกไปลายปุ่นกัน
นี่ไง นึกแม่ไปจอดไหน
โอ้
อืม ลงอยู่
มันมีเรือบรรทุกเครื่องบินอะ
เพราะงั้นเราต้องไปเดิน
ต้องตรงไปก่ะ
ไหน
ตรงลองตรงไปแล้วไหม
ตรงไปได้ไหมอยู่ตรงไหน ที่แม่หาหมอนี่
ต้องตรงไปลองมันตรงไปได้กะ
ไปพอดี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้จ่าพามาสุสาน สุสานเรือนะครับแล้วนี่ก็คือเป็นสุสานของเรือกองทัพเรืออเมริกา ที่เขาถูกปลดประจำการแล้วก็รอ เอาไปชำแหละเอาไปเป็นเศษเหล็กหรือไม่ก็ระเบิดหรือไม่ก็ไปเอาไปเป็นเป้านิ่งเรือพวกนี้ก็คือชะตากรรมก็คือ ฮะ โดนโดนตัดเป็นชิ้นเป็นอันแน่ๆครับแต่วันนี้เราไม่ได้มาแค่ มาดูแค่เรือแต่ว่าเรามาตามหาเรือ เจ เอฟ เค ที่ที่ถูกถูกขายให้บริษัทชำแหละในราคาหนึ่งเซนต์นะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวต้องหาจอดก่อน ถูกต้องแล้วครับเราไม่ได้มาอยู่สุสานเรือที่เห็นแพะแบบนี้คือสุสานเรือครับ ป๊าดบอกแล้วช่องจ๋ามันบ่ธรรมดาเลยครับ ก็ถ้าใครได้ดูคลิปของจ่าเมื่อ ห้าหก คลิปก่อนจ่าได้พูดถึงเรือ USS Kitty Hawk กับเรือ USS JFK ที่เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินสองลำที่ถูกขายไปให้บริษัทชำแหละหรือบริษัทที่เขาจะเอาไปตัดเป็นชิ้นเป็นเหล็กนะครับ ถูกขายในราคาหนึ่งเซน แล้วก็คลิปก่อนหน้านั้นเรือ USS Kitty Hawk ของจ่าเนี่ยที่จ่าเคยประจำการอยู่เนี่ย อยู่เรือนั้นจอดอยู่ที่ค่ายทหารเรือเบอร์มิงตันวอชิงตัน แต่อีกลำหนึ่ง USS JFK จอดอยู่ที่นี่ครับ และเรากำลังตามหามันอยู่ เดี๋ยวดูสิครับว่าเราจะหามันเจอไหม มันต้องอยู่สักที่หนึ่งแหละ เพราะจ่าได้ไปทำ research มาแล้วว่าเรือลำนี้จอดเทียบท่าอยู่เมืองฟิลาเดลเฟียครับผม วันนี้เรามาตามหากันครับ พ่อแม่พี่น้องครับ เจอแล้วครับผม เรือ USS JFK ในตำนาน วันนี้เราได้เจอแล้วครับ ขอบอกเลยว่าเรือนี้เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินสองลำสุดท้าย ที่ไม่ได้ที่ไม่ได้ประจำการและก็กำลังจะถูกปลดประจำการนะครับ คือตอนนี้มันเป็น one way จ่าไปไม่สามารถไปได้ แต่นั่นคือเรือครับผม ตรงนั้นอ่ะเห็นกันไหมมันอ่ะนั่น ตรงนั้นครับ เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันครับ นั่นแหละครับ คือเรือ USS JFK John F. Kennedy ที่ถูกขายไปในราคาหนึ่งเซนต์มาตามมาครับ โอเคครับ ด้วยด้วยด้วยการที่ว่าเราตามหามานานละเกือบ ห้า นาทีสุดท้ายเราก็เจอกันแล้วนะครับ เรือ USS JFK หรือ John F. Kennedy เรือนี้เป็นเรือที่มีความสำคัญต่อกองทัพเรือมาก เพราะว่าเราก็รู้กันอยู่แล้วว่า JFK เป็นหนึ่งในประธานาธิบดีที่มีคุณภาพหรือว่ามียังไงอะพูดยังไงเดียมีแบบมีประวัติที่ที่เขาแบบการบริหารประเทศที่สุดยอดบักกล้วยเต้ขนาดเนาะแล้วท่านก็ได้ถูก ถูกเขาเรียกว่าอะไรอะลอกลับฆ่า และไม่ถึงแก่แก่การเสียชีวิต เลยตั้งชื่อเรือว่า USS JFK และมีหลายองค์กรนะพยายามจะเอาเรือลำนี้ไปเป็น museum ไปเป็นเอาไปเป็นพิพิธภัณฑ์ แต่ว่าโดยการที่ว่าทางกองทัพเรือเนี่ยได้ได้ตั้งกฎเกณฑ์ที่ยากพอสมควร เลยไม่มีองค์กรไหนสามารถเอาไปทำเป็นพิพิธภัณฑ์ได้ สุดท้ายมาชีวิตของโอ้โหของเรือ USS JFK ลำนี้ก็คือการเอาไปชำแหละเป็นแม่ตรงนั้นเลยเอาไปเป็นชำแหละเป็นเศษเหล็กนะครับ แล้วก็สุดท้ายมาก็จะชีวิตของนางก็คงจะจบไปภายในปีสองปีนี้ เรือที่ทรงพลังที่มีเครื่องบินรบ แปดสิบเก้าสิบ กว่าลำ คนเกือบ ห้าพัน กว่าคนที่อยู่ในเรือลำนี้ สุดท้ายมา JFK ก็ต้องหมดชีวิตไปนะครับ
ไหนอะลูก
นี่ไงตรงหน้าเนี่ย ครับ USS JFK โห เฮ้ย หนึ่งในสองลำที่ถูกขายไปในราคาหนึ่งเซน ก็ต้องหมดชีวิตไปแล้วนะครับ ถูกขายให้กับบริษัท ที่จะต้องเอาไปตัดเป็นชิ้นเป็นอันเป็นเหล็กครับผม อดเลย อดเลย เรื่องมันยาวไหม ยาวขนาด แล้วเรือพวกนี้อีกหลายลำนะครับที่เห็นที่เราเห็นกันอยู่นี่ก็ถูกกำลังรอชำแหละเหมือนกันครับจะถูกไปเป็น จะถูกเอาไปเป็น เศษเหล็กหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็อีกลำจอดรออยู่ครับ บอกแล้วตอนนี้ที่เราอยู่นี่คือสุสานเรือนะครับ อ่าใครก็สามารถเข้าได้เลยเนี่ยเห็นไหมตึกเก่าๆตึกไฟไหม้ต่างๆเพราะตรงนี้เคยเป็นค่ายทหารเรือครับ เคยเป็นอยู่ นี่ก็อีกลำหนึ่งครับ ถ้าไม่มีใครซื้อ ก็คงต้อง กลับไปเป็นสุสานเรือครับ ไม่มีใครซื้อ ก็ถูกตัดเป็นชิ้นเหล็กหรือเอาไปเป็นเป้านิ่ง USS JFK ตึกนี้สมัยไหนเนี่ย สุดยอดแล้ว โอ้ อดีตประวัติศาสตร์ทั้งนั้น
อันนี้ไข่อันนี้เป็น นี่แล้วนี่ก็ ก็มีเหมือนก็มีคนอยู่เหรอนี่นี่ นี่โรงงานเหรอ
ก็เป็นโกดังไว้ห้องไว้ห้าวไปแล้วไหม
นี่เหรอ
อ่า ตึก
อันนี้ของรัฐบาลเขา
เคยเป็นครับดูตึกนี่ถูกสร้างมาหนึ่งเก้าศูนย์สี่อ่ะตึกเนี่ย
เนี่ยข้ามสะพาน
พ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับตอนนี้เราได้มาอยู่สุสานเรือ สุสานเรือของเมืองฟิลาเดลเฟียแต่ไม่ใช่เป็นแค่สุสานเรือเรือธรรมดาแต่เป็นสุสานเรือของกองทัพเรืออเมริกาค่ายนี้เคยเป็นค่ายทหารเรือมาก่อนนะครับแต่ก็โดยการที่ถูกปิดไปแต่ยังมีบางส่วนที่ยังเป็นของหลวงอยู่นะครับและก็นี่คือเป็นหนึ่งสถานที่ที่เรามาดูกันและที่ที่เด็ดที่สุดก็คือมันเป็นที่จอดของเรือ USS JFK ที่ถูกขายไปในราคาหนึ่งเส้นพระธรรมโมสังโฆ
Rage on that beat, going crazy.
สุสานครับ สุสานจริงๆ งามขนาดสุสานเรือเนาะในนี้มันเป็นสุสานเรือครับ
อันนี้
เดี๋ยวรถเดี๋ยวยูเทิร์นกลับ No through traffic.
No no through traffic.
นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ ถ้าใครอยากเห็นสุสานเรือนะครับ นี่ครับ เป็นลำเป็นลำเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอ่อ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เรียงกันไปเป็นตับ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 เลยครับ ยาวไปนู่นเลยเนี่ย โอ้โห แต่จ่าไม่สามารถเข้าไปข้างในได้แล้วนะครับ เพราะตรงนี้ก็ถูกปิดกั้น เพื่อไม่ให้คนนอกเข้าไปนะครับ พวกนี้ถ้าจ่าดูตามรอยแล้วเนี่ย น่า น่า น่าจะเป็นเรือรุ่น บอกไม่ถูกเหมือนกันครับ สุดยอด มา ยังเข้าได้อยู่นะครับ ก็จะไปให้ถึงที่สุด โอ้โห นี่ไง โอ้โห โอ้โห เรียงกันเต็มเลยครับ เรียงกันเต็มเลยครับ
โอ้เยอะมากเลยอาจารย์ดูนะ
โอ้โห
สร้างเองอะทำขายเอง
ดู อืมดูนี่
นู่น นู่นก็อีกสองลำ อยู่ตรงนู้น ตรงนู้น ตรงนู้นก็มีเป็นอีก
โอ้นั่นนั่นงามอ่ะอาจารย์เสียวขาวปะเนี่ย
เยอะเลยครับตรงนู้น
โอ้มี มีนกอยู่ปะเนี่ย
ตรงนั้นก็อยู่เต็มเลยครับ แล้วตรงนี้อีก สุสานเรือครับ นี่คือสุสานเรือรบกองทัพอเมริกา วันนี้เราได้มาอยู่สุสานเรือนะครับ เขาบอกว่าไม่ธรรมดา เรือชิ้นส่วนมันถูกโดนถูกตัดมาแล้วเห็นไหม เนี่ยถูกตัดมาเป็นชิ้นเป็นชิ้นอันนะ
อืมนี่ส่วนอืม
นี่ที่โดนตัดออกมาแล้ว
แล้วเขาจะเอาไปหลอมเลยเนาะ
เอาไปหลอมไม้เอาไปอย่างตีเงี้ยได้ไม้อยู่ครับ มันยังมีเล็กยังเป็นชิ้นเป็นส่วนเป็นอันอยู่
เล็กดีนะโอ้
ครับ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นเหล็กที่ถูกตัดมาครับ คือใช่ที่นี่เป็นสุสานเรือแต่จริงแล้วก็ยังมีบางบางลำที่สามารถตัดแล้วก็เอาชิ้นส่วนออกมาใช้ได้
นั่งดูน้ำก่อนนี่ มอเตอร์โฮมอ่ะ โอเควันไน Forest Avenue โอ้งามดูนี่ อย่าดูเงี้ยไหม
ทุ่มหนึ่งก็ได้เมื่อแต่ละลำที่สร้างเลยเนาะ อันนี้เป็นแม่น้ำกันเนี่ยไม่ใช่แม่น้ำทะเล
และคลิปนี้ก็จบลงด้วยดี ขอบอกเลยว่าบรรยากาศมีแต่ความเศร้า ทำไมมันถึงเศร้าเหรอครับ เรือเหล่านี้เคยมีชีวิตชีวา แต่สุดท้ายมาชีวิตของพวกนาง ก็ต้องจบลง ไม่ว่าชะตาชีวิตจะถูกไปเป็นเป้านิ่ง หรือไม่ก็เอาไปเป็น มิวเซียมหรือพิพิธภัณฑ์ หรือไม่บางลำก็ถูกเป็นครู เพราะเป็นเป้านิ่ง บรรยากาศเศร้ามากๆ เต็มไปด้วยกับสนิมเงียบเหงา เหมือนคำว่า สุสานเรือ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม ขอบคุณทุกท่านที่แชร์ ถ้าคิดว่าช่องจ่ามีสาระ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ และก็อย่าลืมกด subscribe เพราะจ่าจะสัญญาว่าจะหาคลิปดีๆ งามๆ เหมาะๆ มาฝากพี่น้องกู้คนครับผม